เกิดเป็นราชวงศ์ก็ไม่รู้จักความรักอยู่แล้วข้าอยากเป็นไทเฮามากกว่า อำนาจของข้าก็อยู่แค่ในมือข้า
มาดูกันสิว่าจะได้เป็นไทเฮาหรือว่าจะได้เป็นนางสนมน้อยกันนะ ถ่ายรูปแต่งหน้าที่ฉงชิ่งครั้งแรก กับการใส่ชุดจีนโบราณถ่ายรูป มาจีนแล้วห้ามพลาด คลิปนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นที่ฉงชิ่ง และก็ไม่ได้มีแค่ฟ้านะคะ จะบอกว่ามีพี่คนไทยอีก สอง คน ช่วงนี้รับหน้าที่เป็นไก่เป็นไกด์ค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าไปกับเราไม่ต้องกลัว เพราะว่าพี่พาหลงตลอดทางจากยามใดสิฮอดพี่น้องจ๋าจะบอกว่าร้านเนี่ยคืออยู่ใต้ดินเลยสำหรับใครมาจีนไม่ต้องกลัวนะคะ พี่น้องจ๋าเนื่องจากว่าเขาจะมีการถ่ายรูปทุกที่ทุกเมืองของจีนจริง ๆ รอบนี้ของฟ้านะคะ ขอมาในธีมฉงชิ่งหมาล่าเผ็ดจิ๊ดเอาแล้วแหละหน้ากับคอเริ่มไปคนละสี คอนเซปต์ของพี่คือ คอเราหน้าใครเฮ้นางสนมน้อยพร้อมถวายตัวแล้ว
国重庆，
欢迎
欢迎来到中国重庆。
欢迎来到中国重庆。
Welcome to Chongqing, China。神秘边城，魅力秀山。
神秘边城，魅力秀山。